วันที่ 10 มีนาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 74 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ในวงเล็บ เมื่อจัดระเบียบตนเองแล้ว ทั่วหล้าจึงดีมากตามไปด้วย ท่านเหลาจื่อกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นบทว่า ประชาไม่กลัวตาย เหตุใดจึงใช้ความตายไปข่มขู่เขา นี่คือช่วงวิกฤตของสังคม ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ทุกคนล้วนต้องยกระดับจิตที่เกรงกลัว หากไม่เกรงกลัวสิ่งนี้เลยสักนิด รู้สึกว่านี่คือเรื่องของผู้อื่น สิ่งที่จะตามมาคือ ไม่เกรงกลัวอำนาจบารมี มหาภัยจะคืบคลานมา ทันทีที่มหาภัยมาถึง ไม่มีใครสามารถเอาตัวรอดคนเดียว โดยไม่สนใจผู้อื่นได้ ประโยคที่ว่า ไม่เกรงกลัวอำนาจบารมี มหาภัยจะคืบคลานมา คือคำแนะนำตั้งแต่ต้นบทด้วยน้ำใสใจจริงจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 72 ซึ่งขานรับกันแต่ไกลกับประโยคที่ว่า ประชาไม่กลัวตาย เหตุใดจึงใช้ความตายไปข่มขู่เขาในที่นี้ด้วย ความหมายของทั้งสองข้อความนี้ ล้วนแต่บอกว่า ไม่ว่าเราจะแสดงบทบาทใดก็ตาม จะเป็นผู้ปกครองที่กำหนดกฎก็ดี หรือเป็นประชาชนที่ต้องปฏิบัติตามกฎก็ช่าง เราล้วนต้องเกรงกลัวอำนาจบารมี ชีวิตจึงสงบและมั่นคงได้ เพราะพลังของส่วนบุคคลจะเข้มแข็งอย่างไร เมื่ออยู่เบื้องหน้ากลไกของรัฐแล้ว ก็ล้วนไร้ค่า กำลังของประเทศจะมีอำนาจเพียงใด เมื่ออยู่เบื้องหน้าเต่าธรรมชาติก็ไร้ความหมาย หากคนเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่เคารพยำเกรงเต่าธรรมชาติ และไม่เข้าใจกฎแห่งกรรม เขาใช้การยอมรับ และการเข้าใจที่มีจำกัดไปท้าทายจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลตลอดมา ซึ่งเปรียบเสมือนมดเขย่าต้นไม้ จะไม่ล้มเหลวได้อย่างไรเล่า แต่ประชาไม่กลัวตาย ก็เหมือนกับไม่เกรงกลัวอำนาจบารมี ซึ่งเป็นเพียงปรากฏการณ์ ไม่ต้องไปกลัดกลุ้มกับปรากฏการณ์ แต่ต้องทุ่มเทที่มูลราก จะทำอย่างไรดี ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 72 ได้มอบวิธีการไว้ 2 ประการ ได้แก่ ไม่กดขี่ประชาชนจนไม่เป็นสุข อย่าบีบคั้นประชาชน เมื่อมองจากมุมมองที่มีรูป ที่อยู่และการดำเนินชีวิต หมายถึงการอยู่อาศัยและการดำรงชีวิตของคนเรา ภายใต้การบริหารที่ดี เมื่อประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข จึงดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข เมื่อดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ประชาชนจึงมั่งคั่ง และประเทศชาติเข้มแข็ง การบุกรุกและก่อกวนการดำเนินชีวิตของประชาชนอยู่เสมอ ทำให้ประชาชนต้องระเหเร่ร่อนด้วยชีวิตที่ยากลำบาก และมองไม่เห็นทางออก ย่อมต้องเหินห่างจิตและคุณธรรม ต้นพลัดพรากจากสิ่งของและผู้คน สุดท้ายประเทศที่เคยดีอยู่จึงแตกกระจาย เมื่ออธิบายจากมุมมองที่ไร้รูป ที่อยู่หมายถึงจิต จิตคือที่อยู่ของชีวิต ความเป็นจิตของคนเราไม่มีการพักผ่อนตลอดเวลา กว้างใหญ่ไพศาลและว่างเปล่า หากบรรจุความทะยานอยากไว้เต็มจิต คนเราจะสูญเสียจิตญาณที่เฉลียวฉลาดไป ทั้งยังสูญเสียการสร้างสรรค์อันอัศจรรย์มากมายในชีวิตไปด้วย ส่วนการดำเนินชีวิต หมายถึงเจตนารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิตใจ เมื่อใจสงบ จิตจึงเป็นสุข หากจิตพังทลาย ชีวิตย่อมดับสูญ การบริหารก็เหมือนกับการฝึกฝนจิต ล้วนต้องทำให้ได้ นั่นคือ ไม่กดขี่ และไม่บีบคั้น สิ่งที่เรียกว่าไม่กดขี่ หมายถึง อย่าเข้าใกล้เทศะทางแนวราบมากเกินไป ยิ่งมีความสามารถในการไขว่คว้าเท่าไหร่ ยิ่งต้องรู้จักเหลือพื้นที่ว่างเปล่าไว้ โดยต้องเหลือไว้ให้ผู้อื่น เหลือพื้นที่ว่างสำหรับการพัฒนาและเปลี่ยนแปลง ส่วนการไม่บีบคั้น หมายถึงการไม่มีแรงกดดันต่อผู้คนในเทศะแนวดิ่ง การกดขี่ต่อผู้ใต้บังคับบัญชา ทำให้ผู้คนเกิดความรังเกียจที่สุด ยิ่งอยู่ในตำแหน่งสูง ยิ่งต้องรู้จักเคารพยำเกรง อ่อนน้อมและวางตัวอยู่ต่ำ ภูมิปัญญาของคัมภีร์เต้าเต๋อจิง แฝงไว้ด้วยความสมดุลของหยินและหยางในจักรวาล ปัญหาจะสลับซับซ้อนอย่างไร ขอเพียงมองทะลุภาพที่ปรากฏทางเปลือกนอกไปยังธาตุแท้ จึงล้วนสามารถลอกรังใหม่ได้ ปัญหาจะยากอย่างไร ขอเพียงเปลี่ยนมุมมอง ลงมือที่ด้านกลับ ก็ล้วนจัดการปัญหาได้อย่างราบรื่น ในสังคม ประชาไม่กลัวตาย คือปรากฏการณ์ การใช้ความตายไปข่มขู่ คือฉนวน แต่มูลเหตุของปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวประชาชน โจทย์ยากที่สุดในการบริหารปกครอง คือการหวนสู่แหล่งกำเนิด โดยเริ่มจากผู้บริหารทำตนให้ดีเสียก่อน ให้เคารพ ยำเกรงต่อเต๋าธรรมชาติ ขัดเกลาคุณสมบัติของตนให้เป็นอัตลักษณ์ และนำหน้าทำตนเป็นแบบอย่าง ทันทีที่จัดระเบียบตนเองแล้ว ทั่วหล้าจึงดีมากตามไปด้วย อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 10 มีนาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2224